สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา มื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง แนวทางจะเป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะที่เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะมีผู้ใดได้ตามเพิ่นบ่น้อมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นรักเดียวใจเดียวไหมน้อเพราะว่าของเพิ่นคันได้เดือน เกือบแตกทั้งบนทั้งล่างพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องเอาเฮามาจับตามองว่า เลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังต่องวดอีกไหมยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขลับนางฟ้านะคะ เลขลับนางฟ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องมาแล้วเด้อบาทนี้ ของเพิ่นเริ่มเดินแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องที่มาดามเว้าประจำเนาะ ถ้าเข้าของเขาจะเข้าบนล่างคุณเดวสันเกือบแตกบนล่างพ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกมองได้ละมาดามบัดสิว่าเนาะ เกือบแตกมองได้ละมาดาม เจ้าคือเว้าคักแท้ ว่าแตกยังไงพ่อแม่นี่พี่น้องนี่เด้ สามก็มาหนึ่งหนึ่งก็มาสามก็มา เข้าไปล่างเนาะตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา สองตัวเข้าตัวเน้นตัวเจาะ สุดยอดบอกพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดนะคะ ถือว่า สุดปังสุดยอดเพิ่นก็มีแฟนคลับอยู่เด้อเลขลับนางฟ้าเนาะ ดีใจกับคนที่ได้เด้อค่ะเด้อถ้าใครยังไม่ได้ตามต่อพ่อแม่พี่น้องหยุดบ่ได้ดอกแค่เฮา เอาไทเฮาพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง ห้องเฮาเนาะ <laughs> เพราะว่าสายสายไปสายเล่าวนี่ว่ามันหลายอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่เอาผู้ใดเป็นสายเล่าวคือมาดามยกมือขึ้นเด้อมาไปนำกันคือเก่านั่นล่ะหยุดบ่ได้ดอกเพิ่นสิไล่ตูดเนาะ เพิ่นสิไล่เพิ่นสิไล่ค่าลงค่าเลขเฮาต้องไปเฮาต้องไปไปให้มันได้บาทนี่พ่อแม่พี่น้องนำให้ทัน อัน เอฟ ซี บางท่านบางคนเพิ่นว่านำบ่ทันแม่มาดามว่าซั่นจะ งวดที่ตามบ่เข้างวดที่เข้าบ่ได้ตามเพิ่นว่า เนาะเอาบ่เป็นหยังงวดนี้มาเบิ่งใหม่จับตามองใหม่อย่าไปว่าเพิ่นเข้าแล้วเพิ่นสิบ่กล้าเข้าอีกเด้อ เป็นไปได้คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสองงวดติดผ่านมาแล้วนะสามงวดติดผ่านมาแล้วนะคือเลขล็อกกี้กับสองงวดติด แต่ก็มี เอฟ ซี ได้อยู่ดีใจนำ งวดนี้มามามาบางท่านเพิ่นก็ว่าบ่ทันได้ทุนมาดามเอ้ยเฮ็ดจังใด บ่ทันได้ทุนดอกเพิ่นว่าเอาบ่เป็นหยังตามไปเรื่อยๆทุนเฮาอยู่ไสเฮานำ คันหมานกะสิกายทุนอยู่ดอกคันบ่หมานกะสิได้นำทุนคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีสองอย่าง ขอให้มันหมานเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะของเลขลับนางฟ้าถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้หมันหมานปังปัง แล้วก็มีของผู้ใดเขาเนี่ยล่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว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 ว่าของมีของผู้ใดเนี่ยที่เข้าไปเนาะ ของเลขล็อกจิกเนาะ ของเลขล็อกจิกพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปให้แล้วเข้าไปเต็มเต็ม สองงวดติด สองงวดติดติดพ่อแม่พี่น้องดีใจกับคนที่ได้เนาะคนที่ยังบ่ได้บ่เป็นหยังเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ คนที่ยังไม่ได้เอาใหม่ เพราะว่าของเลขล็อกจิกสองงวดติด แล้วก็ของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องเลขมีที่มา เข้าไป ตัววิ่งตัวรูดเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะคันผู้ใดอยากให้ลงเดี๋ยวสิลงให้เนาะเลขมีที่มากับเซียนหนุ่มเดี๋ยวจะจับประชันกันอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่นบ่ เอาบ่พ่อแม่พี่น้องคันเอาก็ยกมือขึ้นเด้อ เพราะว่าของเซียนหนุ่มเข้าไปที่ศูนย์แปด อันทางอุบล และตัวรูดของเพิ่นยังมาให้เห็นยังไม่หลุด หนึ่งมาล่างนะคะ แล้วก็จับคู่ บ่ฮอดพ่อแม่พี่น้อง กายกายจับคู่กายแต่ว่าหนึ่งเก้ามี แต่ว่ามาก สามเก้าเก้าสามเนาะเอาเดี๋ยวจะจับประชันกันเด้อเซียนหนุ่มกับ ล็อกจิกเนาะโอ้คันเซียนหนุ่มกับเลขมีที่มาเนาะโอ้ยมาดามเจ้าก็ได้วัดติ หลายคนพ่อแม่พี่น้องก็เลยเว้าสับสนแน่จักหน่อย หลายคนหลายคนหลายเซียนมีแต่เซียนดังๆอยู่ทางช่องของมาดามเนาะ ว่าสันเด้กระดังอีหลีเด้อล่ะพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเซียนดังก็เข้าไปสองเซียน สาวสวยทั้งคู่เนาะล็อกจิกแล้วก็ ลับนางฟ้าเนาะลืมเอาของล็อกจิกออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็ดเซียนดังเข้าไปเลขลับนางฟ้ากับเลขล็อกจิกเนาะแล้วก็ ของเลขมีที่มาเข้าทั้งบนและล่างตัววิ่งตัวรูด แล้วก็เซียนหนุ่มก็ยังไม่หลุด แล้วก็เจ็ด เซียนดังผ่านไปแล้วมาเบิงแปดเซียนดังบาน แปดเซียนดังของปู ศูนย์เจ็ดมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาบ่ได้แตกบ่นั่นเด้อของปูศูนย์เจ็ดเข้าไปอีกแล้วรอติดตามชมเด้อยังยังมีเวลาพรุ่งนี้เราถึงจะออกนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะพักผ่อนหย่อนใจพ่อแม่พี่น้อง พักผ่อนหย่อนใจเดี๋ยวค่อยไปใหม่เนาะ แล้วก็ของอสุพรรณตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาจับคู่ให้เฉียดมากให้สี่หนึ่งออก หนึ่งให้สี่หนึ่งออกสามหนึ่งเนาะ เฉียดมากๆอ่ะ รอติดตามชม แล้วไปสิลงรัฐบาลไทยให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารัฐบาลไทยเมื่อวานลงไปแล้วเนาะของ ของลุงส่งเนาะ กับของอสุพรรณเนาะค่ะเนาะ แล้วยังเหลือของอปอยเปตที่เข้าไปแล้วก็ ของอัน บ่อผ้าโชคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะลงให้ประชันกันสองเซียนเนาะเพราะว่าบ่อผ้าโชคให้ล่างขึ้นบนเนาะ อ่ะ รัฐบาลไทยนำแล้วก็ลาวพร้อมพ่อแม่พี่น้อง มากของผู้ใดคอมเมนต์มาเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้ากันไปเลยบาทนี้ ว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังไหมเนาะ ว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังสิผ่านบ่เนาะค่ะเนาะงวดนี้จับตามองแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทาง จัดให้งามๆกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเนี่ย เอาไว้เป็นแนวทาง มื้อนี้ออกมาทำงานข้างนอกหนาวแห้งพ่อแม่พี่น้องฟิงไฟไปนำ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งวันที่สิบสาม วันจันทร์ที่จะถึงเนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันที่ สิบสองเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าให้มารูดสามกับห้าสองตัวหกหาง สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัว สี่หาง สามห้าเก้าสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่ง สามสามห้านะคะ สองตัวเน้น สี่หาง สามเก้า สามศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์ สามตัวเน้นสามหางเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง สามห้าเก้าสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณา ว่าของเพิ่นสิเป็นจังใดเพราะว่าเขาตัวเน้นตัวจอได้งวดก่อนเพิ่นให้แค่สามหางหนึ่งเด้ งวดก่อนเพิ่นให้แค่สามหางหนึ่งเด้ค่ะเข้าไปเต็มเต็มเข้าตัวเน้นตัวเจาะแค่สามหางงวดนี้ให้สี่แล้วก็สามตัวยังให้ตั้งสามหางเด้งวดก่อนให้แค่หางเดียว งวดนี้จัดไปพ่อแม่พี่น้อง สองชุดนี่แหละคันแมนเนาะ ว่าสันเด้งามอยู่เด้สามเก้าเนาะสามเก้ามันมาแล้วมันกะบ่แน่เด้ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่าบ่เพิ่นก็ชอบออกลอยมาอยู่เรื่อยเด้ เพราะว่า งวดที่ผ่านมาเข้าไปเก้าสาม เลขลับนางฟ้าให้มาสามเก้า จับตามอง เพื่อจะเข้าจะปังอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะแล้วก็คลิปต่อไปรอติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องมาดามจะเอาเซียนหนุ่มและเลขมีที่มาประชันกันให้เนาะจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าของเพิ่นถือว่ายังบ่หลุดแล้วแฟนคลับยังรออยู่เนาะอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวสู่ขู่สู่คนวันจันทร์คือพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะที่จะถึงคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ